บอลมือถือได้เองครับผมวันนี้ ผมจะมาสุ่มหา Byukuran นะครับผมมีตั๋วทั้งหมด 200 ใบ แต่จริงๆก็แอบเปิดไปก่อนแล้วแหละ51 ใบ ก็ไม่รู้จะได้ Byukuran มาสักกี่ดาวเนาะเพราะว่าผมไม่ได้เติมนะครับ200 ใบคือเก็บเองล้วนๆเลย จริงๆผมเก็บไว้รอไอ้นี่นะพรีโมแต่ไม่รู้จะเข้าเมื่อไหร่ก็เลย หา Byukuran ก่อนแล้วกันโอเคไม่เป็นการเสียเวลาผมเปิดเลยกัน10 โลแรก จะออกเลยไหม10 โลแรก ออกเลยก็ดีนะ โอ้โห สถานวะเดียวเฮใส่อุปกรณ์ อีผิง โครม เศษโลกกันระเบิด เลวี่ ซึนะไม่เอา อุปกรณ์รักษามีแล้ว อุปกรณ์ไร้คาม อุปกรณ์ควบคุมน้ำเกลือ โอเคอีก10 โลลุย มาเหอะ มาเหอะ Byukuran โอ้โหซันซัด double เลย โอ้โหซันซัดเสียซัดกับตัวซันซัดมาเองนะครับ เอ้ยอาวุธกล่องวายุแมววายุอุริ แล้วก็ได้อะไรอะ อุปกรณ์ได้รับงานทำไมชื่อแปลกๆวะ อุปกรณ์เผาไหม้เศษ สถานวะเศษ เลวี่เศษ อีผิงเศษ สเปลบีคอโลเศษโอเค ต่อดีครับรออะไรอ่ะ โคตรชอบเพลงเปิดกาชาเกมนี่เลยวะ โคตรเท่ โคคูดเลยละ อุปกรณ์พยาบาลอีกแล้ว สถานวะเรียวเฮอีกแล้ว ไม่มีตัวอื่นเหรอสเปลบีคอโลเศษ อุปกรณ์เผาไหม้เศษ ควบคุมน้ำ โครม แลมโบ้ ได้รับงาน เลวี่เกลืออีกแล้วนะครับ เฮ้ยไป11 โลแล้วนะ ต่อครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเรานี้มันสว่างว่าแปลกๆยามาโตะ โครม แลมโบ้ อุปกรณ์ บาจิล เลวี่ บาจิลโอเค โอเคเลยบาจิลโอเคเลย อีผิง เกลืออีกแล้ว ต่อดีครับ เดี๋ยวโลแตกเมื่อไหร่ได้มันนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสว่างแปลกๆอีกแล้วสว่างอีกแล้วโคม เบลเฟกอร์ พวกคุณอัพโอ้โหเบลเฟกอร์ครับ ก็โอเคมาอัพเศษไม่เป็นไร Byukuran เถอะขอร้องมาเถอะ Byukuran Byukuran เบียวคุเกลือโอเค ต่อดีครับ เดี๋ยวโลแตกเมื่อไหร่มาวันนั้นแหละใช่ปะ เสร็จกอง เศษ เสร็จแล้ว เลวี่อาร์เทน ไม่ได้เล่นอ่ะปล่อยไปแล้วกัน Byukuran Byukuran ไม่มี โอเคโลแตกละมันต้องมาแหละ ไม่มามีตบอ่ะเอาจริง ไม่มามีตบอ่ะ เฮ้ยมีแสงมีแสงแบบนี้ Byukuran แน่นอนมันก็ต้องอย่างนั้นแหละ มันครบป่ะเนี่ย120อ่ะ Byukuran ใช่ไหมอย่าเป็นตัวอื่นขอ Byukuran อย่าเป็นตัวอื่นนะขอ Byukuran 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 จริงๆด้วยก็นี่มันตู้ Byukuran มันก็ต้องเป็น Byukuran สิเนาะ โอเค ได้ตัวแล้วครับ Byukuran เหลืออีก130โลก็ SNR แตกได้อีกรอบเนาะโอเคลุย มีแสงไหม ไม่มีครับ skip เลยก็ได้เนี่ยจริงๆอ่ะ ของพยาบาล โกคุเดระฮายาโตะภาคปกติปล่อยไปแล้วกันเนาะ อะไรอะ โลมาพิรุณเอลฟินกล่องลูกของบราซิล โลมานี่นะ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเกิดแล้วข้ามเลย ซันซัดโอ้โหได้เศษซันซัดมาเพิ่มอีกแล้วจังหวะนี้ เศษอุปกรณ์ควบคุมไฟโอเค ต่อ หมุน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  เกลือแน่นอน โกคุเดระอีกแล้วโอเค ไม่ได้เล่นด้วยตัวไม่ได้เล่นด้วยประเด็นอะ ต่อครับ ขอร้องล่ะออกก่อน120ได้ไหม SR เนี่ย โอเคไม่ให้ด้วยโอเคเลย บอกควบคุมน้ำ Spell Beast Hollow ยังไม่มีก็โอเคแหละ ต่อครับ ขอออกก่อน120ขอร้องมาเหอะ โอ้โหเกิดละ โหมาตัวแรกเลยเบฟกอร์ ต่อครับ ออกก่อน120เหอะจริงๆ โอ้โหไม่มาอีกแล้วบาจิลโอเคเลย ขอก่อน120ได้ไหมอ่ะ นะ อย่าถึง120เลย มันเป็นตาเศร้า
これなめんじゃねえ。
นี่มันตู้โกคูเลยนะเดี๋ยวตู้ Byukuran โอ้โห SR โกคูเดระมาเต็มเลยอย่างน้อยเป็นโกคูเดระภาคอนาคตก็ได้ โอเคไม่มีแสง อีกแล้ว โอ้โหเป็นไฟกออีกแล้ว ก็โอเคแหละมาอัพดาว เหลืออีก50ใบเองอะ โอ้โหไม่มีแสงวิบวับ ขอวิบวับได้ปะ
10年前の
โอ้โหแลมโบ้ภาคอนาคต15 ปีข้างหน้า ไม่อยากได้ ต่อแล้วกัน อย่าให้ถึง120เลยจริงๆมันเปลือง เปลืองเพชรกูเนี่ย มาจิวอีกแล้ว เลวี่อีกแล้ว พวกมึงเป็นอะไรกัน อุปกรณ์อีกแล้ว โอ้โหมันจะแตกแล้วเนี่ย เกมนี้มันเกลือจริงๆเลย เกลือกว่าเกนชินก็ Reborn นี่แหละ เกลือกว่า Reborn ก็เฟดโก ตามนั้น มาแตกเลยมา มาเฮ้ นั่นแหละ น่าจะ Byukuran นะเพราะนี่มันตู้ rate อะ Byukuran นั่นแหละนั่นไง
世界は僕のものだよ。
ยังไงก็ต้องเบียวคุรัน เพราะนี่มันตู้ Byukuran มันก็ต้อง Byukuran ดิ อีกสักรอบเปล่าอันนี้10ใบสุดท้ายแล้วนะ ขอวิ่งวิ่งหน่อย ไปวิ่งไกลๆไปไปไป เลวี่อีกแล้วโอเคเลย หมด699ไม่มีตังค์ครับ โบนัสกาชา แปะ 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 แปะโอเคยังให้โอกาสสุ่มซะด้วย นี่เอาของฟรีกัน โอเค มีตัวกี่ใบ14ใบ15 16อ่ะ16แล้วใช่ไหม กิจกรรมไม่ใช่กิจกรรมร้านแรก สมบัติ17 18 19 20 21 22 23มา เจอกัน Byukuran 3โลก่อนครับ ตัดดวงทิ้งไว้ โอเค skip เลย เผื่อออก skip แล้วออก ไม่ออกหรอก10 ครั้งมา นี่ skip ไม่ให้ตั้งตัว เกือบเหมือนเดิม มา10 โลสุดท้ายแล้ว Byukuran มาเหอะ ขอเลิก ไม่ต้องคุยกันแล้ว <laughs> กูคุยกับมึงกูคุยกับมึงแล้ว
並盛チームボクシング部部長
สั่งว่าเดี๋ยวเฮเคเลยมาทำไมเนี่ย
笹川良平だ。座右の銘は極限。
โอ้โห ก็ หมดแล้วใช่ไหมใช่หมดแล้วแหละ ต้องเติมอีกสัก70 โลถึงได้ Byukuran เป็นตัวเนาะเอาไปเศษ ก็เดี๋ยวผมไปลุยนอกรอบแล้วกัน โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Rei Sama นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับเอาไว้เจอกันใหม่ เมื่อราตรีมาเยือนพวกเราครับ บ๊ายบาย